ดั้นด้นค้นหาสุดล่าฟ้าเขียว จะตามหาใครอะไรยังไงนะ
ก็ตามหาแม่กับ
ครับ
น้องชาย
เรารู้อะไรเกี่ยวกับแม่บ้าง
ไม่รู้อะไรเลย
รู้ชื่อ
รู้แต่ชื่อ
รูปถ่าย
ไม่มีเลย ก็อยู่กับน้องที่เขา สบายดีหรือเปล่าอยากรู้ว่าเออเขายังอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคนรักลูกจริงใช่ไหมมันต้องมาหาลูกมันสิ
ใจเย็น
เฮ้อ
หลังจากทีมงานได้ข้อมูลจากน้องนกนะครับว่าแม่ของเธอเนี่ยชื่อสำรวยแตงอ่อน ทีมงานสืบค้นและได้ข้อมูลมาอย่างนั้นจริงๆครับพบบุคคลชื่อสำรวยแตงอ่อนและเข้าเขาด้วยต้องลุ้นกันนะครับว่าทีมงานเมื่อลงพื้นที่แล้วเราจะได้พบเจอกับคนชื่อสำรวยแตงอ่อนและที่สำคัญคำตอบ จะมีปาฏิหาริย์หรือไม่ติดตามพร้อมกันนะครับ ทีมงานมุ่งหน้าไปยังจังหวัดปทุมธานีโดยมีเป้าหมายแรกก็คือบ้านหลังหนึ่งที่เราได้ข้อมูลมาครับ ตามมาจนถึงบ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาชี้ทางบอกเราว่าให้ไปแถวแถวร้านค้าร้านหนึ่งซึ่งเป็นละแวกบ้านเลขที่ที่เราตามหา สุดคลองตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไป
ใช่เลี้ยวขวาไป
โอเค สวัสดีจ้า ผมจะหา
ป้าบ้านเลขที่สอง
ชื่ออะไร
สำรวยแตงอ่อน
อย่าพึ่งว่าวะไม่อย่าพึ่งลูกลูก
ชื่อเล่นเขาชื่อแหวว
มีไหมจ๊ะ
ไม่มีหรอก
นั่งคุยกันสักพักคุณพี่ท่านนี้ก็ยืนยันว่าบ้านหลังที่เราตามหาไม่มีอยู่แล้ว
เขาบอกว่าไม่มีบ้านเลขที่สอง
ไม่มีบ้านเลขที่สอง แต่แกก็ยังใจดีโทรสอบถามหาคนชื่อสำรวยแตงอ่อนให้ปรากฏว่าเจอหนึ่งคนหนูรบกวนพี่ได้ไหม
ได้
พี่เดี่ยวเลยจะนำทางเราไปครับ
เท่านี้นะครับ
มีสำรวยแตงอ่อนอยู่เท่าที่ตอนนี้จับใจความได้มีสองคน คนแรกที่เรากำลังจะไปหาเนี่ยอายุประมาณห้าสิบกว่าๆเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าชื่อเล่นว่า แหววหรือเปล่า สวัสดีครับมีใครอยู่ข้างในไหม เรียกหาแม่สำรวยอยู่นานแต่ไม่มีใครอยู่บ้านพี่เดี่ยวเลยอาสาพาไปหาพี่อีกคนที่รู้จักกับสำรวยแตงอ่อนคนนี้
สวัสดีครับ
อันนี้
พอหนู
ไม่หมายถึงไปเจอตัวเขาคุย
เขาอยู่โรจนะ
โรจนะคือ
ขายข้าวแกง
ขายข้าวแกงอยู่ที่โรจนะ
เออ
เป็นร้านอาหารเหรอ
เป็นโรงงานขายข้าวในโรงงาน
เอาเมื่อกี้มึงโทรไปอ่ะ
ป้ารวย ทีมงานจะคุยกับป้า
เขาเขาคิดถึงป้าอยากเจอ
เต้ยไปคุยไปปิด
สวัสดีจ้าแม่รวย หนูชื่อเต้ยครับผมจากเพจอีจันครับ
ค่ะ
ครับแม่รวยหนูขอเข้าไปคุยกับแม่รวยก่อนได้ไหม
คุยอะไรคะ มามาจากไหนอะก็รวยไม่รู้จักหรอก
อ๋อแล้วแม่รวยจ๋าโทษนะจ๊ะตอนนี้แม่รวยอยู่ที่โรงงานเหรอจ๊ะหรือว่าอยู่ที่ร้านขายข้าว
อยู่ที่โรงงานค่ะ
แล้วแล้วหนูสามารถเข้าไปหาแม่รวยได้ไหมจ๊ะ
คนนอกเขาไม่ให้เข้า
อ๋อเขาไม่ให้เข้าใช่ไหมจ๊ะแล้วคุณแม่คุณแม่เลิกงานเลิกเลิกกี่โมงอะจ๊ะ
อ๋อนอนนี่เลยไม่ได้กลับบ้าน
นอนนี่นี่ไม่ได้กลับบ้านเหรอแม่อืม คุณแม่คุณแม่หนูสามารถไปหาคุณแม่แล้วขอรบกวนเวลาคุณแม่สักสิบนาทีได้ไหมคุณแม่ ได้
ไม่เคยมีลูกผู้หญิงแล้วทำไมมาอ้างชื่อเป็นผู้มิจฉาชีพเปล่า
ไม่ไม่ได้เป็นมิจฉาชีพนี่ถึงจะไปหาคุณแม่ไงจ๊ะจะ
ไม่ว่าออกไปแล้วลูก
แป๊บเดียวไม่ได้เหรอแม่ห้านาทีก็ได้
ไม่ได้เพราะมันไม่มันไม่ได้มันไม่มีความจำเป็นอะไรเพราะแม่ไม่มีอะไรที่ไหนอะไรลูกที่ไหนอะไรไม่มีอ่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่ออีกทีนะแม่นะเอาวางไปแล้วค่ะ
แต่จริงผมก็โตมาเขาเขาก็เกิดที่เนี่ย เขาก็มีผัวเดียวมีลูกแค่สองคน ไม่เคยไปอยู่ไหนเลย
โอเคงั้นมันอาจจะเป็น
คนละรวย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอีกเบาะแสหนึ่งที่เราได้มาก็คือที่คลองสองก็แล้วกันนะครับ สรุปว่าแม่สำรวยคนนี้ปฏิเสธเราอย่างหนักแน่น เอาเป็นว่าช้อยนี้ต้องตัดทิ้งครับ ทีมงานเปลี่ยนแผนมุ่งหน้าไปต่อกันที่คลองสองภาวนาให้เป้าสุดท้ายนี้ได้เจอแม่ของน้องนกสักทีนะครับ
คุณแม่สอบถามเลยค่ะหมู่สามคือตรงนี้หรือเปล่าจ๊ะ หมู่สามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรามาหาบ้านเลขที่อะไรนะ
สามเก้า
อันนี้สามสามสามสี่ก็ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อไปทางนี้เหรอ
โอเคขอบ
ขอบคุณมากจ้ะ
นี่เออ
แปดทับเก้าว้า
ไปอีกค่ะถ้าอันนี้สามแปดทับเก้าอ่ะย้อนกลับไปอีก
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว บ้านเลขที่สามสิบแปดแล้วนะจ๊ะตื่นเต้นมากๆ
จะเลยไปอีกใช่ไหมเลย
ต้องเลยซอยนี้ไปอีก
ตรงนี้ไปอีกครับมันจะเป็นร้านค้า
ตอนนี้รู้สึกเหมือนเส้นผมบังภูเขาเลยแหละครับคิดว่าต้องใช่แถวนี้แน่ๆแต่ก็ไม่เจอสักทีทีมงานตัดสินใจจอดรถสอบถามกับร้านค้าที่คิดว่าน่าจะรู้จักคนในพื้นที่พอสมควรครับ
เออเนี่ยสำรวยแตงอ่อนเนี่ยแตงอ่อนเนี่ยเรา
เป็นเรื่องใช่
แตงอ่อนเนี่ยมีจดหมายส่งมาบ่อยมากเลยแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกัน
รู้จักคนชื่ออีนิดไหม
บ้านยายยายยายลานไหม
ไม่รู้ยายลานก็คือยายลานคือคำลานแต่
อุ้ยแหววเหรอชื่อแหวว
ชื่อแหวว
ชื่อเล่นชื่อแหวว
ใช่
อีแหวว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 
อายุเท่าไหร่พ่อ firm ก่อนอายุเท่าไหร่ยายแหววเนี่ย
ประมาณ
แก่กว่าเราสองสามปีนะ
ห้าสิบ
ไอ้ต่อยไหม
เออเราเราเราเท่าไหร่
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่พี่
ห้าสิบ
เกือบเกือบอะเพราะว่าพี่ก็สี่สิบนะเขาแก่กว่าพี่อะเป็นรุ่นพี่อะ
อีแหววชื่อแหววแหววแตงอ่อน
แหววแตงอ่อนเหรอ
ใช่
พ่อเขาอยู่ไหน
เกือบจะถอดใจอยู่แล้วแต่ในที่สุดก็เจอทั้งชื่อจริงนามสกุลชื่อเล่นตรงกันสักขนาดนี้คิดว่าเป้านี้ไม่น่าพลาดแล้วนะครับ
นั่นน่ะเข้าซอยนั้นตรงเข้าไปเลย
ได้
บ้านเขาจะอยู่ซอย
ขอบคุณมากครับอุ้ยขอบคุณมากนี่แหละเบาะแสสำคัญอยู่ตรงนี้นะตาจำได้นะยายแหววยายแหววนะ
ตอนนี้ต้องไปหากำนันซิมก่อนให้ช่วยนำทางไปยังบ้านแม่แหววหรือว่าแม่สำรวยแตงอ่อนครับ
นี่ไงสะพานเหล็กเล็กนี่คือตรงนี้ไง สวัสดีครับ
เขายายแหววอยู่ไหมอ่ะ
แหววไม่ได้อยู่นี่นะ
แล้วใครอยู่อ่ะจ๊ะลูกลูกอยู่ไหมน้องบินใช่ปะ
เออวินมันเมื่อมันเมื่อสองสามวันมาเกณฑ์ทหารมันน่าจะกลับไปแล้วอ่ะ
มาเกณฑ์ทหารคืออ๋อเขาก็ไปอยู่ที่ไหนเขาไปอยู่
เขาไปอยู่ขอนแก่นหรืออะไรเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วอันนี้ใครอยู่อ่ะจ๊ะแม่ลาน
แม่ลานไปทำงานไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวลองไปถามยายยายป๋องดู
ยายป๋องนี่คือใครเพื่อนบ้าน
เออบ้านข้างกันญาติญาติกัน ป๋องวันนี้เดี๋ยว ถามอะไรแป๊บหนึ่ง
แหวมก็ทำงานอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ที่ไหนอ่ะ
ธรรมศาสตร์อ่ะ
เอาแล้วมันพักที่ไหนอ่ะ
พักมีบ้านพักมันเช่าห้องอยู่มั้ง
เหรอแต่มันไม่เคยมานี่นะ
นานๆมาทีมาหาแม่เขา
เออไม่ไม่เคยเจอมันไง
ทำงานอยู่ที่นี่อยู่
แล้วมันไม่ใช่แล้วมันมีลูกสาวเหรอ
ลูกสาว
พิษณุโลก
อ้าว
รู้ใช่ไหม
แม่เอามาจากไหน
ขนลุกเลย
แม่รู้ได้ไง
ก็รู้เขาแฟนเขาเคยได้แฟนคนแรกมั้งแล้วได้แฟนเขาก็ตายไปแล้วตอนนี้
เคยมาเล่าให้ฟังหรือว่ายังไง
ก็เคยค่ะ
คุณป้าท่านนี้ดูเหมือนจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นและข้อมูลที่เขามีก็ตรงกับที่เรามีอยู่เลยครับ
เป็นสองคน
โอ้ตายตายตาย
ใช่ใช่แล้วใช่ไหมใช่ใช่แล้ว
ใช่
เอาเป็นว่าถูกตัวแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่แหววอยู่ที่ไหน เราเลยต้องไปตามหาคุณยายสำราญแม่ของแม่แหววอีกทีหนึ่งครับ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับ ตอนนี้เราเจอคุณยายสำราญแล้ว
แม่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับแม่แหววใช่ไหม
ไม่ได้อยู่
อ๋อแล้วแม่อยู่ที่ไหนอ่ะ
แม่อยู่คลองสอง
อ๋อแม่อยู่คลองสอง
แม่แหววไปเช่าบ้านอยู่ที่หนึ่งแต่อยู่ในในนี้เหมือนกัน
อยู่ที่นี่เหมือนกันอยู่ตรง ตรงตรงหน้าโรงพยาบาลพัดอะมั้งเขาว่างั้นนะนะ
โรงพยาบาลพัทละแถวแถวโรงพยาบาลพัทละ
เดี๋ยวกันติดหรือเปล่า เพราะเขาทำงานไม่รู้ ไม่สามารถติดต่อได้
อ้าว ทีนี้หนูจะไปตามหาเขาได้ยังไง
ไม่เขาทำอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมปั๊มนี่ป่ะ
ไม่ใช่ปั๊ม
เป็นอะไร
ก็เป็นหอพัก ก็อยู่ซอย ซอยคุณพระ
ซอยคุณพระ
อ่าตรงกับพัทละพอดีซอยคุณพระ
ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ พอจะรู้เป้าคร่าวๆ แต่ต้องลองไปเสี่ยงเอาดาบหน้าดูอีกทีหนึ่ง
แม่สำรวยจ้ะแม่สำรวยอยู่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมติดต่อจากเพจอีจันนะ
แม่สำรวยหรือเปล่า
อันนี้ใช่ใช่แม่สำรวยแตงอ่อนไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
จ้า
แม่ยายก็โทรมาบอกแล้ว
โอเค
แม่
แล้วแม่แล้วใช่ไหม
ใช่
ลูกสาวลูกเดี๋ยวลูกสาวแม่ชื่ออะไร
ชื่อเล่นน้องชื่อนกอะค่ะ
ขนลุกเลยค่ะคุณแม่
โอเคแม่รอหนูแป๊บนึง ดีใจ
ไม่แล้วคือมันเสี้ยวเดียวที่ตอนแรกเราอยู่กับยายอะเราโทรไม่ติด
เลยอะ
เต้ยก็โทรไม่ติดแล้วนี่มันแค่กี่นาทีเองแสดงว่ายายก็พยายามติดต่อหรือมันอาจจะขึ้นที่เบอร์แม่ว่ามีคนพยายามติดต่อ
ตอนนี้เรามาถึงที่ซอยไหนนะ
คุณพระ
ซอยคุณพระซึ่งมันคุณพระมากๆไปกันเลยดีกว่าไปเร็วๆเร็วๆ คนไหนคุณแม่สำรวยจ้า มากอดหน่อย โอ้ โอ้มันรู้สึกยังไง
ดีใจค่ะไม่ได้เจอแต่อยากไปหาลูกหนูคิดถึงเหมือนกัน
โอ้โอเคโอเค
เราไม่รู้จะไปยังไงอะค่ะ ยี่สิบปี
ในที่สุดเราก็เจอตัวคุณแม่สำรวยและดูเหมือนว่าแม่เองก็คิดถึงน้องนกอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่จากกันมาเหมือนกันครับ
แม่เล่าอดีตให้หนูฟังหน่อยว่า ยี่สิบสาม ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือแม่ ท้องไอ้คนโตเนี่ยลูกสาวอ่ะ คลอดที่นี่แล้วก็กลับพ่อเขาพากลับมาอยู่พิษณุโลก
อ่า
แล้วทีเนี้ยอยู่ไปสองสองปีก็ท้องอีกคนนึงน้องชายเขา
อืม ก็คือน้องบิน
ใช่แล้วพออยู่ไปอยู่ไปเขาคลอดออกมาแล้วทีนี้พ่อเขาว่าไปสมัครทหารวันเกณฑ์ทหารแล้วเขาไม่กลับเขาเกณฑ์ทหารเขาสมัครเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาปล่อยให้เราสองคนแม่ลูกอยู่ทุ่งนาของปู่เขา พ่อเขาอะเขาซื้อทุ่งนาไว้ทีนี้ไม่มีไฟเราจะอยู่ได้ไงสองคนแม่ลูกอย่างเงี้ยทีนี้แม่ก็เลยให้บอกโทรบอกน้องชายคนกลางอะให้ส่งเงินมาให้หน่อยจะกลับบ้าน ว่าพ่อเขาสมัครทหารอยู่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยน้องชายส่งมาส่งเงินมาก็พาลูกชายกลับเลยเหลือแต่คนคนโตคนโตกับเขาไว้
อ๋อ
ใช่แล้วกลับมาแล้วทีเนี้ยมาอยู่ก็มาหางานทำอยู่นี่แหละรับจ้างทำอยู่โรงพยาบาลวันละร้อยเจ็ดสิบ
อืม อืมอืม
ใช่แล้วก็ลูกน้องบินก็บางทีน้าเขาก็เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้พ่อเขาไอ้นี่ทหารเสร็จเขาก็ลงมาหาลูกบอกไปทำงานอ่ะเขาไปติดผู้หญิง แบบมีเมียน้อยเงี้ยก็เลยอยู่กันไม่ได้ก็เลยแม่ไม่ให้เขาอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ใช่น้องน้องน้องนกกับแม่คิดถึงแม่อยากเอามาอยู่ด้วยสองคนพี่น้องว่าอยากให้แยกกันอย่างเงี้ยแต่ทีนี้แม่มีความจำเป็นยายก็ทำงานอย่างเงี้ยเพราะว่าแล้วก็น้องก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะไม่มีคนดูถ้าสองคนแม่ก็จะไม่ไหวเงี้ยแล้วยายทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
แม่เลยจำความจำเป็นก็ต้องให้ปู่กับย่าเขาไว้
นี่คือเหตุผลของแม่นะ
เลย ใช่ ไม่เคยที่ว่าจะทิ้งลูกไม่เคยที่ว่าอันนี้ไม่อยากได้ลูกมาอยากได้มาอยู่พี่น้องสองคนไม่อยากให้เขาจากกัน
ครับ
ก็คิดถึงลูกอะค่ะบอกแม่คิดถึงหนูตลอดแม่ขอโทษ ที่หนูไม่ได้แม่ไม่ได้ดูแลหนู
ยี่สิบสอง ปีที่จากมา วันนี้ความพลัดพรากกำลังจะสิ้นสุดลง กอดแห่งรักครั้งนี้จะอุ่นแค่ไหน ติดตามบรรยากาศ อี พี สาม พรุ่งนี้นะครับ
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้าง
นั่นไง
ไม่อาจกันขวางปาฏิหาริย
แม่
์ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า